ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดังบันเทิงค่ะ อาณาจักรซีศิวัฒน์รวยที่สุดบนเกาะพีพี ไม่โอ้อวดสกุลดังทายาทเจ้าสัวแดนใต้อาณาจักรสี่แห่งซีศิวัฒน์เศรษฐีหมื่นไร่รวยที่สุดบนเกาะพีพี ถือว่าขึ้นแท่นพิธีกรไปอย่างเต็มตัวอีกท่านสำหรับซีศิวัฒน์ โชติชัยชรินทร์อดีตพระเอกดัง ที่ช่วงหลังได้หันไปเอาดีทางด้านการเป็นพิธีกรแทน ทั้งยังโด่งดังและเป็นที่ทราบกันดีว่า ปัจจุบันซีศิวัฒน์นั้นได้แต่งงานกับภรรยาเอมี่กลิ่นประทุม มาเป็นระยะเวลานานแล้วก็จริง แต่ทั้งคู่ยังคงไร้ทายาท ถามว่ามีอะไรที่เอมี่ยังไม่รู้เกี่ยวกับตัวเรา ผมว่าไม่มีนะ นอกจากเรื่องที่เขาไม่รู้ เรื่องบางเรื่องมันก็ดีแล้ว ที่มันจะอยู่ในสิ่งที่เขาไม่รู้ แต่โดยส่วนมาก เขาก็จะรู้ คนนี้ผมว่าเป็นผู้หญิงที่ฉลาดที่สุดบนโลกใบนี้เลย โดยเฉพาะกับสามีเขาคนนี้ก็คือ เขาจะรู้ความเป็นไปเป็นมาของผมทุกอย่าง และที่หลายคนไม่เคยทราบมาก่อนว่าซีศิวัฒน์โชติชัยชรินทร์นั้นเป็นถึงเศรษฐีบนเกาะพีพี โดยซีศิวัฒน์มีบ้านเกิดอยู่ที่หาดใหญ่ ซึ่งเขาเป็นลูกคนเล็กในจำนวนพี่น้อง3คน ด้านการศึกษาเขาจบปริญญาตรี คณะบริหารธุรกิจจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ในส่วนงานทางด้านวงการบันเทิงเขาเป็นนักแสดงมากความสามารถคนหนึ่ง ซึ่งนั่นแค่เบื้องหน้า เบื้องหลังเขายังเป็นนักธุรกิจอีกด้วย ซีศิวัฒน์มีคุณพ่อซึ่งเป็นเจ้าของสวนปาล์ม โรงแรม และรีสอร์ทบนเกาะพีพี ชื่อ PP Hotel Group ซึ่งประกอบไปด้วย 4 โรงแรมคือ PP Hotel PP Bayan Villa PP Casita และ PP Prime Tree Resort ซึ่งเป็นโรงแรมของครอบครัว ถือว่าเป็นโรงแรมแรกๆบนเกาะพีพีเลยก็ว่าได้ และตัวเขาเองได้เข้าไปช่วยงานด้านประชาสัมพันธ์โรงแรมเป็นหลัก ไม่เพียงเท่านั้นเขายังมีกิจการของเขาเองที่ร่วมกับเพื่อนๆนักแสดงด้วย ทั้งสถานบันเทิง ร้านอาหารและสถานที่ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพอีกด้วย สบู่ขิงน้ำผึ้งสมุนไพรแท้ 100% สารสกัดจากธรรมชาติ ขิง กระชายขาว น้ำผึ้ง ช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำ ผิวขาวกระจ่างใส กลิ่นหอมติดทนนาน ใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกาย สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์ 0880930695 อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งรับแจ้งเตือน เราจะพาท่านไปพบกับคนดังบันเทิงท่านใดรอติดตามชมคลิปต่อไปค่ะ